ส่วนข่าวนี้เตือนภัยหน่อยค่ะ คุณแม่ค่ะเวลาจับลูกๆแต่งตัวเนี่ยอย่างเมื่อวานนี้งานลอยกระทง ลูกสาวเนี่ยก็ใส่สไบไปงานลอยกระทงที่โรงเรียน ปรากฏว่าคุณแม่ไปรับ ขี่รถจักรยานยนต์ไปรับสไบของลูกสาวที่ซ้อนท้ายอยู่เนี่ยนะคะ ไปพันกับล้อของรถจักรยานยนต์ทำให้รถเนี่ยล้มคว่ำส่วนลูกสาวกับลูกชายที่นั่งซ้อนมาล้มกระแทกถนนได้รับบาดเจ็บค่ะ รถจักรยานยนต์คันนี้ขี่ลงมาจากสะพานตามปกติ ไม่ได้เฉี่ยวชนกับอะไรนี่
ร่วงไปแล้ว
ยังไม่ทันจะเล่าจบเลยค่ะ ภาพเห็นเลยนี่ ที่ร่วงลงไปนั่นคือเด็กนะคะ
ครับ
น้องสองคนซ้อนท้ายคุณแม่ร่วงลงมาจากรถจักรยานยนต์ แล้วตัวของน้องเนี่ยกระแทกพื้นอย่างแรง เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณเชิงสะพานข้ามคลองบางบัวจังหวัดนนทบุรีช่วงประมาณบ่าย 3:30เมื่อวานนี้ค่ะ รถที่เขาขับตามมาต้องรีบจอดแล้วเข้าไปช่วย พบว่าเด็กที่ร่วงลงมาเป็นเด็กหญิงวัย9 ขวบ หัวเนี่ยแตกที่เหนือคิ้วซ้าย
ครับ
แล้วก็มีแผลถลอกตามใบหน้ารวมไปถึงตามร่างกาย ส่วนเด็กชายวัย8 ขวบร่วงลงมาเหมือนกันนะคะ มีแผลถลอกตามแขนและขา แม่ของเด็กที่บาดเจ็บบอกว่าลูกแต่งชุดไทยกลับมาจากโรงเรียน คุณแม่ก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปรับ ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ100 เมตร ซึ่งมีการจัดงานลอยกระทง แต่ช่วงลงสะพานโอ้ยสไบของลูกสาวค่ะสไบของน้องไปพันกับล้อรถทำให้กระชากร่างของน้องเนี่ยร่วงลงมาทั้งสองคนกระแทกพื้นถนนอย่างแรงทำให้รถล้มแล้วน้องทั้งคู่นั้นได้รับบาดเจ็บค่ะ
อืม
นี่ต้องระมัดระวังเพราะว่าบางทีชุดไทยใส่เนี่ยนั่งดีนะนั่งปลอดภัยแล้วล่ะ
ครับ
แต่สไบยาวไงแล้วสไบไปพันเกี่ยวกับนี่ล้อของรถจักรยานยนต์ค่ะ
นี่ยังติดอยู่เลยนะ
เอาเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยนะครับ
แต่
ค่ะ
ต้องเตือนคุณแม่นะ
ครับต้องระมัดระวังหน่อย
คือลูกเนี่ยลงไปเนี่ยโชคดีที่หัวไม่ฟาดน้องไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกเลย
ค่ะ
ครับ
คุณแม่ก็ไม่ได้ใส่เลยเนี่ย
ค่ะ
นี่อันตรายมาก
ซื้อนะใบละไม่กี่ร้อยเนี่ยป้องกันอันตรายนะถึงชีวิตนะ
ครับ